ไม่ได้มุสาวาปึ้ง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิป random นะคะ วันนี้มาในหัวข้อ <laughs> หยอกหยอกนะคะ หยอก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 นะคะ ลูกดวงลูกเพจนะคะ ลูกศิษย์นะคะ วันนี้ random มาในหัวข้อ สิ่งใดที่กำลังจะงอกงามนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งใดที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณ ไม่ได้มุสาวาปึ้งนะคะ โอเค ก็นะคะ คลิป random ในวันนี้ energy ตามนี้เลยนะคะ โอ้โห เป็นคนที่ อย่าใครอย่ามาแหย่มนะ อย่ามากระตุกหนวดเสือนะคะ คุณเป็นคนที่มี passion คุณมีความฝันความหวังค่ะ คุณเป็นคนที่เข้าถึง แล้วคุณก็รับรู้ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัว วีจะบอกว่าคุณเป็นคนที่กินคำ คุณเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากนะ เมื่อก่อนตรงไปตรงมาค่ะ แต่ปัจจุบัน energy ของคุณดีขึ้นแล้ว แต่คุณเป็นคนที่ แล้วคุณก็รู้เลยแบบว่า เหมือนทุกอย่างที่ผ่านมามันทำให้คุณเข้าใจว่าแบบ คุณเป็นคนที่กินอาหารแข็งได้ คุณเป็นคนที่ผ่านชีวิตที่ยากลำบากได้ คุณเป็นคนที่เอาอะไรที่คนไม่กินอ่ะ คนชอบคำพูดหวานๆใช่ไหม แต่คุณเป็นคนที่ อยู่กับคำพูดที่มันจริงได้ แต่ไม่ใช่ว่าคำหยาบนะคะ แต่คุณสามารถที่จะฟังคำที่มัน คนอื่นว่ามันรุนแรงได้ คุณก็มองว่าแบบมันสร้างคุณ เพราะว่าความเจ็บฆ่าคุณ ความเจ็บก็สร้างคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่พิจารณาวางแผน คุณเป็นคนที่มีแบบแผนนะ ไม่ได้ทำไปที ใครหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าคุณอาจจะตุยเย่ไปแล้วก็ได้ เพราะว่าคุณแบบ โดนทำร้ายมาเยอะ แล้วตอนนี้คุณก็เงียบนะคะ แต่วีจะบอกได้เลยว่า energy ของคุณก็คือผิดคาดมากๆนะคะ คุณนะคะ อยู่ใน energy ของคนที่กำลังตามฝัน ซึ่งมันเป็นฝันเพื่อตัวเอง 100% คุณอภัยให้คนอื่นได้ การให้อภัยนะคะ ที่คุณกล้าที่จะให้อภัย เพราะคุณรู้ว่า ถ้าคุณยังแบบ เอ้ย เขาทำฉันนู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าความสำเร็จของคุณอ่ะ มันต้องเป็นเจตนาที่มีคนนั้นหรอ เขาทำให้คุณเจ็บไม่พอ แล้วเขายังต้องมาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณอีกหรอ เพราะการไม่ให้อภัยนั่นหมายความว่าคุณมันจะเป็นชะงักหลังอะค่ะ มันจะยึดติดนะคะ คุณเลยตัดสินใจที่จะให้อภัย เพราะคุณรู้ว่าการให้อภัยมีคุณค่าและมีประโยชน์นะคะ คุณไม่ได้ต้องการบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่อะไร แต่คุณแค่ต้องการชีวิตของคุณที่เป็นคุณแบบ 100% และตอนนี้คุณได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาแล้ว คุณกำลังวาดฝัน คุณกำลังเดินตามความฝันของตัวเองนะคะ ด้วย energy ที่เป็นตัวเองแบบ 100% แบบที่คนอื่นในครอบครัวหรือว่าในสังคมยังไม่ได้ทำแบบที่คุณทำ แล้วคุณกล้าที่จะฉีก แนวด้วย เพราะคุณได้มาเจอสายจิตวิญญาณสายแสงหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คุณเป็น ตอนนี้คุณนะคะ energy ดีมากนะคะ วีบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นตามนี้ คุณกำลังเดินตามฝัน แล้วคุณก็เข้าใจผู้คน เข้าใจในตนเอง แล้วเข้าใจในผู้อื่นอย่างถ่องแท้ แล้วก็คุณนะคะ เรียกคืนความแก้แค้นโลกใบนี้ด้วยความยุติธรรมนะคะ ใครทำอะไรคุณก็ช่างนะคะ คุณไม่ทำคืนและให้อภัยทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนดีนะคะ แต่วีบอกเลยนะคะว่า ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่ไม่ดีตอบนะคะ คุณเป็นแบบนั้นนะคะ แล้ววันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการดูนะคะว่าแล้วนะคะ <laughs> energy แบบนี้เนาะ โอ้ถ้าใครฟังก็คงจะแบบอีนี่มันจะรอดไหมวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแบบ energy ของคุณคือคนที่มีเมตตามากๆนะคะ คุณเป็นคนวีบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ทำดีมาตลอดนะคะ คุณเป็นคนปกติที่ทำดีมาตลอด ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็เลือกที่จะทำสิ่งดีนะคะ ถ้าคุณเป็นแบบนั้น energy ตรงไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ แสดงว่านี่ยังไม่ใช่สารของคุณนะคะ มาดูว่าแล้วสิ่งใดกำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณ ไพ่ใบนี้กระเด้งมานะคะ โอ้นะคะ อัศวินถือดาบ โอ้โห ตอนนี้ เป็นนกที่พร้อมบินมากๆ แล้วก็เงียบสุดนะคะ โอ้ The Hierophant อ้ายสามถ้วย คุณนะคะ ยอมแพ้ให้กับสังคมที่มันไม่ใช่สังคมของคุณแล้วเนี่ยสามถ้วย คุณยอมที่จะไม่เป็นคุณไม่ไปทำอะไรที่มันแหวกเนื้อมันเหนื่อยกูไม่ทำกูไม่เอาแล้วนะคะ เป็น energy ของคนที่จะไปข้างหน้า คุณเหมือนถูกปลุกจิตวิญญาณ คุณถูกเรียกนะคะ ถูกการทรงนำคุณกำลังถูกนำนะคะ เข้าสู่เส้นทางของการเจริญเติบโต <laughs> คุณกำลังเป็นนักเรียนค่ะ คุณกำลังเริ่มต้นในชีวิตของคุณ คุณกำลัง เดินทางไปด้วยความมั่นคงของคุณ หลายคนทำงานออนไลน์ หลายคนได้สารจากทางไกล หลายคนได้สารจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากช่องทางต่างๆ คุณเติบโตเรียนรู้จาก คุณใช้โซเชียลได้เกิดประโยชน์มากๆนะคะ The Fool นะคะ และสิ่งที่คุณกำลังจะงอกงามไหนมาดูซิ ขอเพิ่ม ฟุบ Oh the Devil อ้าว โอ้โห ไพ่ใบนี้ดีมากนะคะ แล้วก็6เหรียญ สิ่งที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณวีบอกได้เลยนะคะ ว่าคุณนะคะกำลังจะได้อิสระ ไพ่ใบนี้นะคะ นัยยะคนที่ได้ขึ้นพาหนะ หรือคุณถูกขึ้นรถหรูอ่ะ คุณกำลังจะโดนขับเคลื่อนชีวิต คุณกำลังจะ ชีวิตดีๆของคุณกำลังจะงอกงามอีกมากมาย เพราะคุณนะคะ คือคนจริง คุณเป็นคนที่ใช้ด้านมืดเป็น คุณไม่ใช่คนที่มานั่งแบบ มึงอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ทำ อันนี้ไม่ดี มึงต้องอภัยให้เขาไหม คุณจะเป็นคนถ้าผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก คุณนะคะ เป็นคนที่มาเพื่อความยุติธรรม คุณกำลังจะได้รับชีวิตที่ยุติธรรม ที่ไม่ต้องมานั่งสวยหรูดูแพง อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ คุณกำลังจะได้รับชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆ ที่ชีวิตมันหยาบก็สบถคำหยาบ ชีวิตมันดีแล้วก็พูดดี และคุณจะใช้ชีวิตให้ดี คุณก็ทำให้มันดี แต่เมื่อไหร่ที่คุณไปเจออะไรที่มันแบบไม่โอเคอ่ะ คุณก็สามารถที่จะใช้ด้านมืด ใช้ด้านเหลี่ยมของคุณนะคะ ในการสับคอคน คุณจะไม่ใช่คนดีที่มานั่งยอมอ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะคุณเข้าใจชีวิตมากๆแล้ว และตอนนี้ชีวิตของคุณถูกขับเคลื่อนแล้วเรียบร้อยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หุย เป็นเวที่ดีมากเลย คุณถูกปลุกนะคะ คุณจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยาก คนที่ยังไม่ตื่นรู้อ่ะ มันจะเจ็บปวด ถ้ามันแบบ เพราะว่ามันกำลังจะไม่ได้ไปทำอะไรที่มันสนุกที่มันชั่วคราวแล้วไง เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเราจะทำอะไรแบบ สนุกไว้ก่อน แต่ตอนนี้คุณมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากที่จะตื่น แต่พอคุณตื่นแล้ว คุณก็เลยรู้ว่า อ๋อ คุณต้องยอมที่จะไม่ไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรที่มันมีความสุขชั่วคราว เพื่อที่จะได้รับความสุขแบบถาวรนิรันดร์ เนี่ย คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณนะคะ ถูกเชิญเพื่อที่จะไปรับในสิ่งที่คุณให้ผู้คนมาเสมอ อะไรที่คุณเสียไปคุณกำลังจะได้รับ อะไรที่เสียมันไม่เรียกว่าเสียนะ นั่นคือการให้ คุณให้ทุกคนนะคะ ให้เธอได้กับเขา แล้วจงโชคดี คุณเป็นแบบนั้นอะคุณให้ทุกคนได้ดีแล้วกูแบบกู ถ้ามันเป็นความสุขของทุกคนเอาไป ตอนที่เจอมันก็อาจจะเป็นเวที่ทำใจยาก แต่พอคุณอยู่ตัวแล้วตอนเนี้ย คุณทรงพลังมากๆ วีบอกเลยนะคะว่าชีวิตที่ดี การเงินการงาน คนรักทุกอย่างนะคะ จะมาเชิญคุณค่ะ ขึ้น เข้ามาในชีวิตฉันได้ไหมโอ้ ขอรักเธอได้เปล่าไอ้เด้ ขอเอ็นดูได้ไหม ทุกคนจะมาเอ็นดู ทุกคนจะมารักคุณน่ะ คนที่เขาเป็นของคนของคุณนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปนะคะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับคลิปนั้นว่าในวันนี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้า ตรงใจนะคะ ก็ฝากแชร์เยอะๆด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ วีตั้งใจทำคลิป random ในวันนี้มากๆ เพื่อที่จะมาหนุนใจทุกคนนะคะ